หากท่านมีอาการเหล่านี้ เตะเก้าอี้ ของหล่นใส่เท้า เดินสะดุดบันได มีอาการฟกช้ำ ดำ เขียว ดูแลตัวเองง่ายๆ ด้วย RICE สวัสดีครับ ผมหมอคิง หมอครอบครัว วันนี้จะมาเล่าเรื่อง 4 ขั้นตอนปฐมพยาบาลง่ายๆ เมื่อร่างกายบาดเจ็บ 1. Rest แปลว่า พัก บาดเจ็บร่างกายส่วนใด พักส่วนนั้นทันที เช่น บาดเจ็บหลังเท้า ก็ให้หยุดเดินก่อน 2. Ice แปลว่าน้ำแข็ง ให้ประคบน้ำแข็ง ลดอาการบวมและความเจ็บปวด ทำครั้งละ 10-20 นาที หยุดพัก 5 นาที จนกระทั่งไม่บวม หรือทำวันละ 2-3 ครั้ง 3. Compression แปลว่ารัด พันกระชับส่วนที่บาดเจ็บไม่ให้บวมเพิ่ม หลักการคือให้พันจากส่วนปลายขึ้นมาส่วนต้น 4. Elevation แปลว่า ยก ยกส่วนนั้นให้สูงกว่าหัวใจ เลือดไหลกลับสะดวก ลดบวมได้ สรุป หลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อบาดเจ็บคือ RICE ได้แก่ พัก ประคบน้ำแข็ง รัด ยกให้สูงกว่าหัวใจ ขอย้ำว่าการบาดเจ็บในที่นี้ต้องไม่รุนแรง มีเพียงฟกช้ำ ดำ เขียว ถึงใช้หลักการปฐมพยาบาลแบบ RICE ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องสุขภาพดีกับหมอคิง จะได้ไม่พลาดสาระความรู้เพื่อสุขภาพดีในตอนต่อไป